บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน QR Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทดลองวิธีการลบของออกจากตัวละครของเราครับ โดยของที่ว่านั้นก็คือจะเป็นพวกคอร์สฟ้า และก็พวกใบอีเวนต์พวกนี้ต่างๆ และก็รวมถึงในส่วนของตาสีม่วง ในส่วนของเวทอีเดนด้วยครับ เหตุที่มาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามีคอมเมนต์ตอน live stream เพื่อนบางท่านเขาบอกว่าเขาอยากลบในส่วนของคอร์สฟ้า Temporal Transcendence ตัวนี้ออกไปจากตัวละครของเขา เพราะว่าในยุคนี้ของคลาส3นะครับเรามีคอร์สฟ้า booster ดีกว่าส่วนของ Transcendence ตัวนี้อยู่แล้วครับ เขาบอกว่าเขาลองขายด้วย NPC แล้วครับ ก็ไม่สามารถทำได้ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะไปลองทำให้ดูด้วยว่ามันเป็นจริงอย่างที่เพื่อนเขาบอกหรือเปล่า และถ้ามันขาย NPC ไม่ได้จริง ๆ เราจะไปดูกันในส่วนของวิธีถัดไป เป็นการคุยกับ NPC เพื่อให้ลบของออกจากช่องตัวละครของเราครับ โดยก่อนที่จะไปดูวิธีดังกล่าวนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารู้จักเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Viva ด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งสู่ 5,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมระบบนี้นะครับก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มีมาเนื่องจากในช่วงแรกๆที่เราเล่นกัน มันจะมี item chick หรือกระด้งเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะไม่สามารถขาย NPC ได้ และทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถไปเปลี่ยนอาชีพเป็น High Class ได้ครับ เพราะการเปลี่ยนอาชีพ High Class ในยุคแรกก่อนที่จะมาถึงในยุคนี้ ที่เราไม่ต้องเสียเงินแล้วอะเนาะ มันต้องทำน้ำหนักให้เป็นศูนย์ครับ ก็เลยเกิด NPC ตัวนี้ขึ้นมา นี่ก็คือลำดับถัดไปที่ผมจะมาพูดให้ฟังและทำให้ดูครับ ถ้าเราขายสิ่งที่เราพูดไปก่อนหน้าไม่ได้ผ่าน NPC ซื้อขายครับผม นอกจากหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ยังมีหน้า Facebook Fanpage ของ Ragnarok Gravity Thailand ก็ได้โพสต์ Tip and Trick ตัวนี้เอาไว้ด้วยเนาะ ก็เป็นอันเดียวกันนะครับ นานมากแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2021 ครับผม เราก็มาลองซื้อขายผ่าน NPC ซื้อขายปกติก่อนครับ เลือก sell ครับผม ในหน้า interface ตัวนี้ก็โชว์ของมาทุกอย่างนะครับ รวมถึงคอร์สฟ้าด้วย มันอาจจะโชว์ interface แต่ถ้าเรากด sell ไปแล้วมันอาจจะขายไม่ได้อย่างที่เพื่อนๆได้กล่าวไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองขายในส่วนของรองเท้า Temporal Transcendence ให้ดูนะครับ ก็ขายได้นะครับ ก็แสดงว่าใครอยากจะเอาของออกจากตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฟ้าหรือพวก Time Keeper ในยุคเก่าๆนะครับ ก็สามารถโยนขาย NPC ได้เช่นกันนะครับผม อ่ะ อันนี้มาลองให้ดูว่าสิ่งที่เพื่อนพูดมามันไม่เป็นจริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปว่าเพื่อนนะ เพื่อนเขาอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะน้ำหนักเกินหรือด้วยเหตุผลบางประการนะครับ ก็อาจจะทำให้ช่วงเวลาณตรงนั้นของเพื่อนๆเขาขายไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนถัดไปใน NPC วาไคลี่ครับว่าถ้ามีปัญหาว่ามันกดขายไม่ได้ตรงนี้สามารถลบออกได้ด้วย NPC วาไคลี่หรือเปล่าครับผม NPC วาไคลี่นะครับก็จะอยู่ในห้อง clan ก็ให้มาตั้งต้นที่พอนเทล่าตรงน้ำพุครับ แล้วก็เดินเยื้องเข้ามาฝั่งตรงข้ามเลยครับ ให้เราเลือกคุยครับ และเลือกข้อ 2 ครับว่าร่างกายของข้ามันแปลกๆ เลือกว่าใช่แล้วเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดครับ เขาจะบอกว่า item ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนอาชีพที่มีอยู่อาจจะหายไปทั้งหมด ไม่เป็นไรใช่ไหม เราเลือกว่าใช่เลยเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดครับ และก็ให้เราเลือกในส่วนของยังไงข้าก็ต้องการ reset เลือกว่า reset การเปลี่ยนอาชีพให้ข้าทันทีครับ ก็จะมีหลอดโหลดขึ้นมาแบบนี้ เขาก็บอกว่าดูเหมือนท่านไม่มีเรื่องใดที่ต้องคุยกับข้าแล้ว อ่ะ เรามาเช็คของกันครับ ตาอีเดนที่เป็น item quest ไม่หายครับ ตัวนี้ที่เป็น not for sale ที่เราได้มาจากตอนเกิดมาเป็นโนวิดก็ไม่หายเช่นกันครับ ก็สรุปให้ครับ NPC วาไคลี่ตัวนี้ก็จะลบได้เฉพาะ quest เปลี่ยนอาชีพครับ เช่นเราเปลี่ยนอาชีพอะไรมา และมันมี item quest ติดเข้ามาด้วย และไม่สามารถขายที่ NPC ซื้อขายได้ ก็ให้วาไคลี่ตัวนี้มาลบครับ ส่วนของที่มีอยู่ในคลังพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น consumable equipment แล้วก็ etc นะครับ สามารถโยน NPC ได้จะแทบทั้งหมด 100%ครับผม อ่ะ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วนะครับ ตัวละครนี้ยังไงผมก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะขายของทั้งหมดที่ผมมีให้ดูครับว่าชิ้นไหนมันขายไม่ได้บ้างหรือเปล่า และเราจะไปลองลบกับ NPC วาไคลี่อีกทีครับ ในชิ้นที่ขายไม่ได้ครับผม นี่คือของที่ผมจะขายทั้งหมด และสามารถขายที่ NPC ได้ครับ เลือก sell ไปครับ ผมก็จะติดอยู่แค่ตาอีเดนใบ job not for sale ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องเดินเร็วนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Item Quest ที่เราเรียกมาในส่วนของอาชีพ Ranger อ๋ออันนี้ผมพูดผิดในส่วนข้อมูลก่อนหน้าเนาะที่ผมบอกว่าเป็นใบเปลี่ยนสีผมของโนวิดไม่ใช่ครับ อันนี้คือใบ Battle Pass ครับผม อ่ะโอเค เราก็เหลือของแค่นี้ เรามาลองลบกันดูอีกทีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่สามารถลบ item ที่ผมถืออยู่นะตรงนี้ออกไปได้ item พวกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการลบลบยังไงนะครับ ในตาอีเดนแล้วก็ในส่วนของพวกนี้นะครับผมเผื่อใครบางคนอยากจะลบเนาะใครรู้ก็ comment บอกไว้หน่อยเนาะ NPC วาไคลี่ก็ลบได้แค่เฉพาะ item quest เปลี่ยนอาชีพเท่านั้นครับ วันนี้ก็มาไขข้อข้องใจให้ทุกคนทราบกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังข้องใจอยู่เนาะใครดูถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ลำลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ